สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
ชมรม
ชมรม
โหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ ซึ่งเป็นรายการที่แม่นดังเทพ นะ กดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น แชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน นะและตามด้วยคำถาม ถามกันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการในรอบนี้ของเรา ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะและผมอาจารย์ท๊อปนะครับผู้ดูแลรายการก็มาเหมือนเดิม กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน นะและตามด้วยคำถามครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน และ ตามด้วยคำถาม ถามกันเข้ามาได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น กดแชร์ออกไปจนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ ฟังชัดๆคือกดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์
อืม มันไปที่กลุ่มแล้วอะ
เอามาครับเข้ามากัน
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้นะคะ 1 กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู 2 พิมพ์คำว่าแชร์แล้
แชร์แล้
ว
ว
ชื่อเล่น คำถามค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้ 1 กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู 2 พิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ ข้างหน้านี้เราจะดูครอบคลุมระยะเวลา 3 วันเท่านั้นนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน 3 วันแน่นอนนะคะ และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง 3 วันเท่านั้นนะคะ ใครอยากถามนะคะดูดวงไพ่ยิปซีนะคะเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะส่วนสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะตรวจองค์ตรวจเทพ ดูไพ่เทพพลังจิตนะคะ ก็สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะทักแชทมาได้นะคะแต่ข้างหน้านี้เราจะดูเพียงไพ่ยิปซีนะคะไพ่ยิปซีดูทั้งในไลฟ์สดและดูทั้งส่วนตัวนะคะใครอยากดูส่วนตัวแบบละเอียดไพ่ยิปซีนะคะ สามารถถามได้ทักเข้ามาแล้วก็โอนค่าครูนะคะ แล้วก็นัดเวลามาดูดวงกันนะคะแชร์แล้วดรีมความรักจะมีโอกาสได้เจอกับคนที่อยากเจอไหมคะ ยากมาก
ช่วงนี้ปัญหามันเยอะนะ
เหมือนมีงานเยอะอะไม่ค่อยมีเวลาเลยนะคะ แชร์แล้วน้ำผึ้งการงานจะมีลูกค้ามาสั่งของไหมคะ คุณน้ำผึ้งคุณน้ำผึ้งจะมีลูกค้ามาสั่งของนะคะได้เงินนะคะคุณลูกน้ำผึ้งนะคะคุณน้ำผึ้งนะ
มีนะ มี แชร์แล้ว
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
ติดต่อดูดวงหลังไมค์กันได้ที่ Facebook โอ สิริกร อภิรัตน์ โอ สิริกร อภิรัตน์ เบอร์โทร 061 9922645 0925929261 ID Line โอสิริ15
กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วช่วยเล่นคำถาม1ข้อนะคะสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นในระยะเวลา15นาที30นาที60นาทีนะคะไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมนะคะติดต่อ
Facebook อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16
ใครเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วช่วยเล่นคำถาม
เข้ามากันได้
ค่ะ
นะ ก็ให้โอกาสได้ถามกันแล้ว นะ ใครที่บอกว่าเสริมดวงเสริมราศีไม่ได้เงินทองไม่ค่อยมีเข้ามาก็ไปสวดพระคาถาเงินล้านกันมั่งนะในการเสริมดวงเสริมราศี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยคาปรยันติพรหมา จะมหาเทวาภิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภวติพุทธมาอาอุนโมพุทธายาเวรเทโยเวริโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามมานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรสมติชามินาสังสิโมพรหมา
มหาเทวาส
เพยคาปรยันติพรหมาจะมหาเทวาภิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหติพุทธมาอาอุนโมพุทธายาเวรเทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสาม มาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรสัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยคาปรยันติพรหมาจมหาเทวาภิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวหติพุทธมาอาอุนโมพุทธายาเวรทิโยเวรโคนายัง
เวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวร
ทิโยพุทธสามานีมามา
พุทธส
สวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร อย่าลืมครับ
ค่ะ
แชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น
ใครเข้ามาแล้วอยากถามคำถามกดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วช่วยเล่นคำถามค่ะ
คนละ 9,999 แชร์เท่านั้น อย่าลืมนะ ก็สวดพระคาถาเงินล้านเนี่ย ให้สวดติดไว้ทุกวัน แล้วจะเสริมดวงเสริมราศีเสริมโชคเสริมลาภโดยมีท่านอาจารย์โอ เป็นผู้รู้เห็นบทนี้มาตั้งแต่แรก ท่านอาจารย์โอสวดบทนี้ทุกวันทุกวัน นะ นั่งสวดด้วยกันเนี่ยแหละนะ อ่ะผมว่าสวดให้ทุกคนฟังประจำมานะก็หวังว่าจะเอาไปใส่ใจ และคิดตามถ้าจะรักษาโรคก็ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทำเลยไหมทำให้ดูเลยไหม
นะเหรียญทำน้ำมนต์รักษาทุกโรค เหรียญนี้มีคุณอนันต์นะมีค่ามาก เหรียญนี้ต่อไปปี64จะแพงแพงมากๆไม่ใช่แพงธรรมดาบรมแพงเลยครับนะเหรียญเนี่ย นะ ใส่ลงไปในแก้วน้ำแล้วเสกดูนะดูชัดๆนะนี่คือสร้อยที่ใส่ลงไป เขาใช้กันอย่างนี้เขาเรียกชักยัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทุง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาทวมนุสสานัง พุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโน สุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาทวมนุสสานังพุทโธภควาติ นะมะพะทะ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  เรียบร้อย นะแล้วหยิบออกมาได้เลยเหรียญนี้มีพุทธคุณอนันต์ครับผมบอกให้ คือพุทธคุณเนี่ยเป็นที่สุดหาประมาณไม่ได้นะครับนะต่อไปน้ำเราจะมีเต็มไปด้วยพวกสารเคมีนะ แล้วก็ มันมีเต็มไปหมดอะพวกสารเคมีพวกอาวุธชีวภาพต่างๆที่เขาใช้กันนะ
นี่ค่ะ กินจริงนะคะ หมดแล้วนะคะ
นะเกลี้ยงนะครับนะโดยท่านอาจารย์โอ ถามเข้ามาได้ครับเพียงคนละ
รู้สึก หวานมาก
นะกดแชร์ออกไป
สดชื่นมาก หัวไบรท์มากตอนนี้ ที่รู้สึกปวดหัวเมื่อกี้ตื้อๆหัวตอนนี้สบายโล่งอะค่ะ
นะเพราะเหรียญทำน้ำมนต์นี้ต่อไปแพงแน่ครับไม่ต้องห่วงครับตอนนี้ก็แพงแล้ว นะ
โล่งมาก โล่งหัวมากเลย
กดแชร์ออกไปครับ
เอ๊ะ เดี๋ยววันนี้เราไปส่งไปรษณีย์มาใช่ไหมอาจารย์ท็อป
ใช่เหรียญนี้แหละไปสู่อเมริกาผมบอกได้เลยว่าเหรียญนี้ต่อไปเป็นที่ลือลั่น คนอเมริกาจะรู้จัก อเมริการิโกริเกนะฮะนะเพราะมีคนที่นู่นสั่งมาประจำแล้วคนไทยเนี่ยผมบอกได้แค่ว่าเวลาของมันมีคนไทยก็ไม่ค่อยชื่นชมกันเท่าไหร่ นะ ก็มาครับเข้ามากันได้กดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์นะแชร์แล้วตามด้วยชีแบรนด์ อ่ะหมดเวลาลงแล้วนะขอรับนะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ